สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ javathailand.com วิดีโอ training นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำการนะครับอ่านค่า session นะครับที่เราสร้างไว้ในบทที่ผ่านมานะครับเราไปที่ editor ของเรานะครับ แล้วก็ทำการ new แล้วก็ save as นะครับ <coughs> ชื่อว่า read session แบบนี้นะครับ วิธีการคือต้องพิมพ์ session start ทุกครั้งนะครับ ที่มีการจะใช้ session ไม่ว่าจะอ่านหรือจะเขียนหรือว่าจะอะไรก็ตามนะครับ ต่อมาคือecho นะครับ session name เราทำเผื่อไว้เลย delete session link ต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับ ไปที่ set session.php ตอนนี้มีการทำการเซตแล้วนะครับ ต่อไปคือการ read ค่ามันคือ 1 2 3 4 เอาอีกละนี่มันนี่คือบรรทัดใหม่ <coughs> ค่ามันคือ 1 3 4 นะครับ ก็จะก๊อปผ่าตัวนี้ไว้ สมมติเราเปิดไปหน้าใหม่นะครับ session ก็ยังจะมีค่าอยู่ แต่ถ้าเราปิด ปุ๊บแล้วเราเปิดใหม่ ก็ยังมีค่าอยู่นะครับ ปกติจะตายเนี่ย <coughs> แสดงว่า อ๋อ ผมเปิด Firefox ไว้อีกเพจหนึ่งนะครับ พอดีกำลังอัปโหลดไฟล์อยู่ มันเลยไม่ถูกปิดโดยสมบูรณ์นะครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะลองเปลี่ยนเบราว์เซอร์นะครับ เปลี่ยนเป็น Chrome นะครับ จะได้รู้ว่าถ้าปิดปุ๊บ session ตายแน่นอนนะครับ ไปที่ set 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 session นะครับ แล้วก็ก๊อปนะครับ ปิด เปิดทีนึงนะครับ ลุ้นลุ้นนั่นไง หายนะครับ นี่คือ session นะครับ เมื่อเราทำการปิดเบราว์เซอร์ปุ๊บก็ตายเลยนะครับ หรือเราจะทำการ delete ก็ได้ในบทถัดไปนะครับ เราจะมา delete ด้วยกันว่ามาทำยังไงนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ